สวัสดีครับผมชูชาติราชจันทร์นะครับวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม ได้ขออนุญาตเรียนเรื่องของการ รณรงค์ผ้าไทย ตามนโยบายของ ท่านยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ก็เมื่อเร็วๆนี้นะครับท่านได้ประชุมผู้บริหารสำนักงานปลัดกระทรวง ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนะครับโดยมีผู้บริหารสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดเข้าร่วมประชุมผ่านการประชุมทางไกล แล้วก็ได้รายงานนะครับจากนโยบายของท่านเองที่มีความเห็นว่าเรื่องภูมิปัญญา ผ้าซึ่ง เป็นภูมิปัญญาที่ เกิดขึ้นสนองในเรื่องของปัจจัยสี่โดยเฉพาะเครื่องนุ่งห่มนะครับเป็นภูมิปัญญาที่ ได้รับการสืบทอดกันมายาวนาน แต่ละผ้าก็จะมีลวดลายมีสีสันที่ต่างกันออกไปตามภูมิภาคนั้นๆวันนี้ ทุกท่านทราบเรื่องโควิด ที่ เข้ามาถาโถมระบาดอย่างรุนแรงในขณะนี้ มันก็ส่งผลให้เครือข่ายทางวัฒนธรรม กลุ่มผ้าทอ หรือกลุ่มอื่นๆนะครับ ที่เป็นผู้สืบสานงานวัฒนธรรมได้มีผลกระทบ ผ้า ทอก็ อาจจะทอได้น้อย นะครับ อาจจะมีการเลื่อนไหลไปค้าไปขายกันลำบากก็อยู่กับบ้าน งานผ้าทอนี่เป็นงานที่อยู่กับบ้านตรงกับสิ่งที่ รณรงค์เรื่องของการสู้กับโควิดพอดีนะครับทางท่านปลัดกระทรวงท่านยุพาทวีวัฒนกิจบวรก็มองความสำคัญว่าถ้าหากเราหยิบยกเรื่องผ้าไทยซึ่งเป็นมรดกทางภูมิปัญญา ให้ส่วนราชการนำก่อนนะครับเพื่อที่จะให้เศรษฐกิจชุมชนได้ เคลื่อน ได้มีการกระจายรายได้ไปยัง พี่น้องเครือข่ายวัฒนธรรม หรือพี่น้องอื่นที่มีอาชีพในเรื่องการทอผ้า ทาง กระทรวงวัฒนธรรมนะครับก็มีท่านยุพาทวีวัฒนกิจบวรเป็น ผู้นำนโยบาย นะครับในระดับ กระทรวง โดยก็มี ความคิดว่าน่าที่จะเริ่มในระดับผู้บริหาร ในระดับท่านรัฐมนตรีเลยนะครับก็ได้ เชิญท่านอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ผู้บริหารระดับ ผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงวัฒนธรรม นะครับได้ใส่ผ้าไทยและก็ถ่ายภาพ ทำเป็นอินโฟกราฟิก แล้วก็ใส่ข้อความ คำหลักลงไป ด้วยคำว่ารักผ้าไทยรักความเป็นไทย เพื่อที่จะ ให้คนใส่เกิดความภาคภูมิใจใน ความเป็นคนไทย คนทอ มาเห็นผ้าตัวเองที่ผู้บริหารระดับสูง สวมใส่ก็เกิดความภาคภูมิใจนำไปการสืบสานการอนุรักษ์ ยังชุมชนนั้นได้และที่สำคัญ มีการใช้จ่าย มีการซื้อผ้ามีการตัดผ้า มีการซักรีด มีการสวมใส่ ก็ได้กันฝ่าย อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ ริเริ่มขึ้นมานะครับในระดับกระทรวงในส่วนของจังหวัดเอง ก็ต้องเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านนายกเหล่ากาชาด ท่านหัวหน้าส่วนราชการ นะครับในจังหวัด มาร่วมกันสวมใส่ โดยมอบหมายให้ว่าทำจังหวัดเป็นผู้ที่ ประสานงาน ขอความร่วมมือ รณรงค์ ผ้าไทยผ้าท้องถิ่น นะครับให้เกิด ความภาคภูมิใจอย่างที่เรียนในเบื้องต้น แล้วก็ จัด ผ่านสื่อออนไลน์หรือสื่อต่างๆทำให้ต่อเนื่องเมื่อเกิดกระแสผ้าไทยก็ จะได้ มีการซื้อการขายกันมากยิ่งขึ้นลวดลายก็ถูกการอนุรักษ์ นะครับไปแบบ สวมใส่ นะครับแบบสบายๆทีนี้ในส่วนของจังหวัดมหาสารคามผมเอง นะครับก็ได้ เรียนกับท่านผู้ว่าว่า กระทรวงมีนโยบายในเรื่องเหล่านี้ก็ขอความ กรุณาจากท่านได้เป็น นายแบบขอท่าน นายกเหล่ากาชาดเป็นนางแบบ ซึ่งทั้งสองท่าน ก็ปกติก็ใส่ผ้าไทยอยู่แล้วนะครับในการไป ออกราชการ ไปตรวจเยี่ยมพี่น้องประชาชน ตลอดทั้งหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนท่านก็เป็นผู้ชื่นชอบผ้าไทยอยู่แล้ว เมื่อเราได้ รณรงค์เรื่องผ้าไทย ผ่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ผ่านท่าน หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดนะครับโดยมีวัฒนธรรมจังหวัดเป็นผู้ประสานงาน นะครับก็จะ ให้ชุมชนนะครับได้มีความภาคภูมิใจอย่างที่ เราได้เตรียมการไว้นะครับในเบื้องต้นสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามก็ได้ นำผ้าสร้อยดอกหมาก ผ้าลายขอพระราชทาน นะครับ มา แจ้งให้ท่าน ที่จะมาถ่ายภาพได้ทราบว่าท่านได้เตรียมชุดเด่นๆของท่านเข้ามาและสำนักงานก็จะ นะครับ ตัดแต่งทำให้มันสวยเลย แล้วก็ลงไปอินโฟกราฟิก เมื่อลงที่อินโฟกราฟิกได้ก็จะส่งไปที่ ประชาสัมพันธ์ออนไลน์ผ่าน ในระดับจังหวัด และก็ยังจะให้ หัวหน้าส่วนแต่ละส่วนซึ่งสังกัดแต่ละกระทรวงได้ส่งไปต้นสังกัดตนเองเพื่อโชว์ ภาพ แล้วก็อาจจะเกิดการซื้อขายกัน เห็นผ้าสารคามสวยๆก็อาจจะสั่งซื้อ นะครับ ก็มีคำสั่งซื้อก็ทำให้คนในมหาสารคามมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นได้ ส่วนผ้าของมหาสารคามก็เป็นผ้าลายสร้อยดอกหมากนะครับ เป็นลายประจำจังหวัด ก็มีหลากหลายสี แต่สีที่เป็นสีประจำจังหวัดก็จะเป็นสี เม็ดมะขาม นะครับ ผมเองก็ ใส่สีกระทรวงออกสีม่วง นะครับ มันก็มีสีชมพูเข้ามาแปะเป็นดอกหมากที่สวย นะครับ เพราะฉะนั้น ส่วนราชการทุกส่วนท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนท่านก็มี เสื้อสร้อยดอกหมาก ตามสีสังกัดท่านเยอะแยะอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนที่ระยะเริ่มต้น ระยะที่สองเราก็จะเติมเรื่องของ ข้อมูล ที่ไปที่มาของ ผ้าที่ท่านผู้ว่าราชการใส่ ท่านรองผู้ว่าราชการใส่ ท่านหัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่สวมใส่นะครับ ก็จะได้เกิดความภาคภูมิใจ ทีนี้เมื่อท่านผู้นำ ผู้บริหารจังหวัดใส่ ส่วนต่างๆ ภาคเอกชนก็จะเริ่ม อยากจะซื้อสวมใส่ แต่ที่สำคัญพี่น้องประชาชนที่เป็นกลุ่มทอผ้าที่มีอาชีพนะครับ รักในการสืบสานงานวัฒนธรรมเกี่ยวกับเรื่องผ้า ก็จะได้มีความภาคภูมิใจ เศรษฐกิจก็จะ หมุนนะครับ จับจ่ายใช้สอย ชีวิตพี่น้องก็จะดีขึ้นด้วยเรื่องผ้า มาร่วมกันรณรงค์นะครับ รักผ้าไทย รักความเป็นไทย ร่วมกันครับ ขอบคุณครับ